สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงสารคามแล้ว เราก็ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราก็มาจอยกันที่เพิงค่ะ เพิงหมาแหงนครับพี่น้องมาเพิงนะคะ ร้านเพิงเหมือนเดิม สามคนเราก๊อฟนอนหลับตายแอดแหลดอยู่บนรถนะคะว่าแจ็คกี้ขับรถมาเองนะคะแจ็คกี้ขับรถ มาหอดเพิง2 โมงกว่าพี่น้องก็เลยจะมากินข้าวซะก่อน
2 โมงครึ่ง
ก่อนไปนอนตอนแรกว่าจะบ่กินข้าวดอก แต่ว่ากะ ถ้าบ่กินก็คือจังมันจะ
นอนบ่หลับแท้ๆจ้ะ
นอนหลับอยู่แต่ว่าตื่นมามันสิหิวแหม
มันจะหิวแฮง
เออมันสิหิวแฮงแต่คันเฮานอนแล้วเฮาตื่นขึ้นมันสิบ่ค่อยหิวแหมพี่น้อง เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นเราก็จะทำเช็คแปลงไปงานจากโล
บ้านดอนตูมประมาณอ่ะมันขึ้นอำเภอเมืองแหมแต่ว่า
เออ มันกับอำเภอเมือง แต่ว่าตำบลแกงเรื่องจานอำเภอเมือง
12 โล
12 โล
อืม
จากเข้าไปนี่
แม่น
2 ทุ่มผู้ใดสิพาสู้ไปขันมือ
<laughs> 12 โลสิ
เออ กินข้าวช้ำๆซะก่อน
เลิศ
อะไร
ตังจะออกแล้วแม่
อ๋อเหรอ ตังออกแล้ว ดีใจด้วยนะ
เย้
ตังจะออกแล้วชัยโย
รับตังค์แล้วค่ะเช้านี้ใครจะหิวข้าวตื่นขึ้นมาเลยนะคะ
เอ้า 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 อีก๊อฟตื่นแล้ว เอาสิมันตื่นมาทำอะไร
ว้าว ว่า เจ้าว่าบอกว่าเอ้า
มันตื่นมาทำอะไรเอาสิมันตื่นมาทำอะไรอ่ะอ้าว
มันปวดเหี่ยว
มันปวดเงียวมันเลยลงมาเงียวเอาเงียวใส่มามันเงียวใส่รถหรอบ่
มันปวด มันปวดเหี่ยว
เออ เอาเงียวใส่รถนะสูรอกับข้าวนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราได้อะไรกินกันเช้านี้ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้กับข้าวของแจ็คกี้นะคะ ผัดพริกแกง โอ้พริกเผา พริกเผาหมูกรอบปลาหมึกนะคะ
แล้วก็
น่ากินมากเลย ของอีหอยได้
กะเพราปลาหมึกหมูกรอบ
อืม
เออกะเพราปลาหมึกหมูกรอบของหอยนะคะ ของน็อตได้
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดแต่ยังไม่ได้นะครับน็อตกินอะไรไม่เป็นเลยครับ กินเป็นแต่ข้าวผัดอย่างเดียวนะครับข้าวผัดตลอดกันแดกอะไรวะก๊อฟ
โอเคผมกินกะเพรา
โอ้ย
ไข่ดาว
ก๊อฟมันกิน
ตำปลา
ตำปลานะคะ
อืม
ตำปลามาเด้อพี่น้องวันนี้มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆน้ำกันนะคะ
ครับผม
กินข้าวแล้วเราก็จะนอนพักผ่อนแล้วก็จะไปรำเสร็จแล้ว12
เสียวเวอร์
โลพี่น้องมื้อแรกนี่ออกจากเฮียน12
ว้า
โลเท่านั้นฮอดบ้านงาน
อ่าเอาเลย
แล้วก็สิกลับมานอนเฮียนคือเก่า
มา
จังสิเดินทางไปอำนาจเจริญนะคะ
เอาเลย
มึงบอกอย่างโอ๊ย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 โทษนะจ้าโทษนะจ้า
อ๋อ พี่จะบอกว่าพ่อแม่ทำเลย
โทษนะจ้า เออ
ทำเร็วอืม